อ้าวสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มีพ่อพันธุ์ไก่กระดูกดำนะครับ อ้าวสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มีพ่อพันธุ์ไก่กระดูกดำนะครับ จะมา โชว์ให้เพื่อนๆหลายคนที่ถามผมเข้ามาว่ามีพ่อพันธุ์ไก่กระดูกดำไหมผมมีนะครับ พ่อพันธุ์ไก่กระดูกดำนี่คือตัวนี้ของผมเลย นะ ตัวนี้เลยนะเนี่ย นะ เนี่ย นะครับ พ่อพันธุ์ไก่กระดูกดำตัวนี้แหละนะ ตัวนี้นี่หนักประมาณ3 โลกว่าจะ4 โลนะฮะ3 โลกว่าจะ4 โล ดูขนครับนี่ที่ขานี่ ขนที่ขาสองข้างนะมีขนตั้งแต่ขานะนี่พ่อพันธุ์ไก่กระดูกดำของผม นะ ตัวนี้แหละครับผม หลายคนเข้ามาถามหาผมนะฮะแล้วก็ ผมได้แบ่งให้เขาไปกันหมดแล้วนะครับนะแล้วก็ผมแบ่งให้เขาตัวหนึ่งก็ 1,500นะผมมีอยู่ประมาณ6 ตัวนะแล้วก็ผมแบ่งให้เขาไปหมดแล้วตัวนี้คือตัว หงอนที่มันขึ้นสวยมากเห็นไหมครับเนี่ย สวยมากเลยเป็นก้อนสวยมาก เนี่ยสวยจริงๆนะเนี่ย เห็นไหมฮะมันไม่ล้มนะหงอนตรงนี้มันไม่ล้มเห็นไหมฮะ แล้วผมชอบ ผมก็เลยเหลือตัวนี้ไว้นะครับตัวหนึ่งก็ 1,500นะครับ เพราะว่าผมให้เขาไปหมดแล้วนะครับนี่ไก่กระดูกดำนะ แล้วก็เนี่ยอย่างขาเนี่ยมีขนตั้งแต่ ขาเลยนะหัวจรดเท้าเนี่ย ตัวหนึ่ง 1,500นะครับ หนักเกือบ4 โลนะครับ นะ ก็เพื่อนๆทุกคนที่ถามมาก็ ผมปล่อยไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็คนที่ยังไม่ได้ก็รอรุ่นต่อไปเนาะนะ ส่วนตัวนี้ก็เอาไว้ให้ผมนะฮะได้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งดูลูกตาครับนี่ตัวนี้หนักประมาณเกือบ4 โลนะครับ นะไก่หนุ่มเลยไก่หนุ่มปีนี้เลยนะครับ ไก่หนุ่มปีนี้เลยนะครับนี่ นะนี่ให้ดูแบบนี้นะ นี่สวยๆหน่อย นะครับ ถ้าสมือสองข้างจับนี่แบบนี้นะครับ เป็นไก่กระดูกดำแบบนี้นะหนักเกือบ4 โลนะ หลายๆคนที่เขาอยากเลี้ยงไก่กระดูกดำเนี่ยก็ มาเอาไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ นี่ นะ นี่เลย นะครับเพื่อนๆทุกคนใครอยากได้ก็รอรุ่นต่อไปนะครับ นะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มากันได้นะครับนะ ขอบคุณครับผม